ข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะไม่ลักเล็กขโมยน้อยทรัพย์สินในบ้านของเจ้านายเป็นอันขาด
ว่าจะไม่ลักเล็กขโมยน้อยทรัพย์สินในบ้านของเจ้านายเป็นอันขาด
หากผิดคำสาบานขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายใน3วัน7วัน
หากผิดคำสาบานขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายใน3วัน7วัน
กราบ
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
ก็กลับนะสิเงินแสนมากองตรงหน้าใครไม่เอาก็บ้าแล้ว
ก็ช่างมันสิ ก็ดีเหมือนกันถือว่าตัดคู่แข่งไปอีกหนึ่งในเมื่อมันตัดโอกาสตัวเองที่ไม่อยากเป็นแม่บ้านได้เงินเดือนเดือนละแสนก็ช่างมัน
พวกโง่กว่าจะได้เงินแสนต้องทำงานหนักแลกแต่ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปก็ได้เลยไม่ต้องทำอะไรฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยว ใครบอกให้เธอเอาเงินไปได้
อะไรก็แกเอาเงินมาวางให้ฉันเองไม่ใช่เหรอ
ใครบอกว่าให้เงินพวกเนี้ยเจ้าของเขายังไม่เอ่ยปากบอกว่าให้เลยเธอก็ลองเอาไปดูสิจะจับเธอส่งตำรวจแน่
เออไม่เอาก็ได้วะอ่ะ ไปคัดเลือกต่อก็ได้
ไม่ได้ เธอตกรอบแล้ว ขนาดฉันให้เธอสาบานเธอยังทำไม่ได้เลยคืนฉันรับเธอเข้ามาทำงานข้าวของในบ้านของฉันคงได้หายหมดแน่ ออกไปได้ละเธอไม่มีสิทธิ์ในการคัดเลือกนี้แล้ว
โอ๊ยเงินก็ไม่ได้งานก็ไม่ได้เฮ้ยไปก็ได้วะ
เอาละครับด่านนี้จะเป็นด่านทดสอบความอดทนอย่างที่ทราบกันดีนะครับเงินเดือนหลักแสนที่จะได้รับก็ต้องแลกมาด้วยแรงกดดันในการทำงานเช่นกันเพราะฉะนั้น ผมต้องการคนที่มีความอดทนสูงด่านนี้ผมจะให้พวกคุณลงไปแช่ในอ่างนี้ใครแช่ได้นานที่สุดก็จะได้รับคะแนนนำ1แต้ม
แค่แช่ในอ่างเนี้ยสบายมากเลยค่ะ
งั้นถ้าพร้อมแล้ว ก็ลงแช่ได้เลยครับ
ฮะน้ำแข็ง
ใช่น่ะสิครับคุณคิดว่าพวกผมจะให้คุณแช่ในอ่างธรรมดางั้นเหรอครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับฟุก ใส่น้ำแข็งลงไป
ครับ
นี่เธอถ้าทนไม่ไหวอ่ะก็ขึ้นจากอ่างไปเลย
เอ้า เรื่องอะไรฉันจะต้องยอมแพ้เธอ
ฟุก เพิ่มน้ำแข็งลงไปอีก
ฮะ นี่ฉันชักก็ทนไม่ไหวแล้วนะขึ้นจะอาบสักทีดิเธออะ
นี่ถ้าเธอไม่ไหวเนี่ยเธอก็ขึ้นไปเองสิจะมาบอกให้ฉันยอมแพ้แบบนี้ได้ยังไงอะ
หยิบบ้านี่
โอเค เยี่ยมมากครับ ยืนขึ้นได้แล้วครับ
โอ๊ย
ผมดีใจด้วยนะครับ ที่พวกคุณผ่านบททดสอบนี้ได้ ผมจะได้มั่นใจว่าพวกคุณสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณพัก 30 นาที ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่ด่านต่อไป ไป
โอ๊ย นี่คัดเลือกแม่บ้านหรือว่าคัดเลือกทหารรบวะเนี่ยอะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ย
เอ้าไม่งั้นอ่ะเขาจะกล้าให้เงินเดือนเป็นแสนเหรอ
ฉันรู้แล้วอย่ะไม่งั้นน่ะฉันจะมาสมัครหรือไงฮะและอย่าคิดนะว่าด่านอื่นแกผ่านมาได้แล้วด่านต่อไปเนี่ยแกจะชนะฉันฝันไปเถอะ
ของแบบเนี้ยมันวัดกันที่ความสามารถมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะฉันไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆหรอกนะ
คิดว่าตัวเองเก่งนักเหรอคอยดูนะฉันนี่แหละจะเป็นคนทำให้แกตกรอบ
เอาละครับ ก่อนที่จะไปด่านสุดท้าย ผมต้องให้พวกคุณสองคนรับทราบสัญญาการทำงานกันที่นี่ก่อน เผื่อพวกคุณเปลี่ยนใจไม่ไปต่อ
โอ้โหเป็นคนใช้ได้เงินเดือนตั้ง100,000ใครจะไม่ไปต่อล่ะคะ
งั้นก็มาเปิดสัญญาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดพร้อมกันเลยครับ
ข้อที่หนึ่ง สาวใช้ที่นี่ต้องอยู่กินบ้านเจ้านายทำงาน12ชั่วโมงแต่หากมีเรื่องจำเป็นนอกเวลาเหนือเวลางานก็ต้องเรียกใช้ได้เสมอเมื่อจำเป็น
โหแบบนี้ก็เท่ากับว่าทำงาน24ชั่วโมงเลยอะสิคะ
เพราะงี้แหละครับ ผมถึงให้เงินเดือนเยอะกว่าที่อื่นเป็นหลายเท่าไงครับ ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับ ถ้าไม่โอเค ก็ไม่ต้องทำครับ
โห เงินเดือนตั้ง100,000ทำก็ได้วะ ไหวสิคะ ทำไหวอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมกับผู้ช่วยของผมจะอ่านข้อตกลงทั้ง 8 ข้อให้ฟังนะครับ มาต่อกันข้อที่ 2 เลยนะครับ สาวใช้จะต้องทำอาหารเป็นทุกเมนู ไม่ว่าจะไทยหรือนานาชาติ ทั้งคาวและก็หวาน
ข้อ 3 สาวใช้ต้องขับรถได้ทุกชนิดและมีใบขับขี่
ข้อที่ 4 สาวใช้ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษเป็น
ข้อที่ 5 ต้องแต่งหน้าและทำผมเลือกชุดที่ถูกกาลเทศะให้เจ้านายได้
ข้อที่ 6 ต้องรู้ทันข่าวสารทุกอย่างและสามารถตอบเจ้านายได้
ข้อที่ 7 ต้องตรงต่อเวลา ห้ามมาสาย ห้ามขาดงาน และห้ามมีโลกส่วนตัว
ข้อที่ 8 สาวใช้ต้องปฐมพยาบาลเป็น หากเจ้านายเกิดมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา และที่สำคัญกฎทุกข้อต้องจำให้ได้ และก็ต้องทำให้ได้ด้วย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในอนาคต มีข้อไหนที่พวกคุณทำไม่ได้บ้างครับ
ฉันทำได้หมดทุกข้อเลยค่ะ
จะบ้าเหรอ เธอเนี่ยนะทำได้ทุกข้อ
ฉันเตรียมใจมาตั้งแต่ทราบว่าเงินเดือนหลักแสนแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าสัญญามันต้องไม่ธรรมดา
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจอ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ หากสาวใช้คนไหนทำงานได้ดี ทุกๆ 3 เดือน ผมจะมีโบนัสให้ครับ
ฉันทำได้ค่ะ ฉันทำได้ทุกข้อเลยค่ะ ไม่มีปัญหา
ดีครับ เอาละครับสำหรับด่านสุดท้าย ผมจะให้พวกคุณทำความสะอาดห้องห้องหนึ่ง ส่วนเกณฑ์ในการพิจารณานั้น ผมขอเก็บไว้เป็นความลับนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกพวกคุณ หลังจากที่พวกคุณทำความสะอาดเสร็จ ส่วนใครที่ผ่านด่านนี้ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ผมให้เวลาพวกคุณ 30 นาทีในการทำความสะอาดห้องนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรอข้างนอก
ไม่มีกล้องแบบเนี้ยนี่คงจะเป็นด่านทดสอบจิตใจสินะ ว่าใครจะห้ามใจได้ไม่หยิบสมบัติออกไป
ให้เข้ามาทำความสะอาดในห้องเก็บสมบัติที่ไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัวแบบเนี้ยต้องเป็นการทดสอบจิตใจแน่ๆเลย <laughs> ถึงขนาดนี้แล้ว ฉันต้องชนะให้ได้ จริงสิ แค่เราทำให้เยนนี่แพ้ แค่เนี้ยเราก็กลายเป็นผู้หญิงที่ชนะแล้วนี่
นายครับ ปล่อยแม่บ้านไว้ในห้องเก็บสมบัติแบบนั้นเนี่ย นายแน่ใจได้ไงครับว่าสองคนนั้นน่ะจะอดใจไหวไม่โลภแอบหยิบของมีค่าออกมาด้วย
ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าพวกเธอจะอดใจไหวหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก็รู้ว่าใคร คือคนที่ฉันไว้ใจได้
หมดเวลาแล้วครับ เชิญพวกคุณสองคนออกไปได้เลย
ค่ะ
เอาละครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าพวกคุณสองคนไม่ได้หยิบของมีค่าอะไรออกมาผมขอสแกนตรวจให้แน่ใจก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ฉันไม่ได้หยิบอะไรออกมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกคนนึงอ่ะก็ไม่แน่ ตรวจฉันก่อนได้เลยค่ะ ฉันบริสุทธิ์ใจ
ไม่เจอครับ
เห็นไหมล่ะคะ บอกแล้วว่าฉันไม่ได้เอาอะไรไป เชื่อใจฉันได้ค่ะ
คนต่อไปเชิญครับ
มันมาอยู่ที่ฉันได้ยังไงอะ ฉันไม่ได้หยิบออกมาจริงๆนะคะ
ยายหัวขโมย จับได้คาหนังคาเขาแล้วยังจะปฏิเสธอีกเหรอฮะถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่ได้หยิบมันออกมาแล้วมันจะไปอยู่ในกระเป๋าเธอได้ไง
นั่นน่ะสิ ถ้าฉันไม่ได้หยิบออกมา แล้วของมันจะมาอยู่ในกระเป๋าของฉันได้ยังไง นอกจากจะมีคนเอามาใส่ในกระเป๋ากระโปรงของฉัน
นี่ยายบ้าแกจะมากล่าวหาฉันได้ยังไงฮะใครเขาจะไปเชื่อแกกล้องวงจรปิดก็ไม่มี
คุณไอซ์คะ ฉันไม่ได้ขโมยสมบัติของคุณไอซ์จริงๆนะคะ ฉันสาบานให้ฟ้าผ่าได้เลยค่ะ คุณไอซ์ต้องให้ความยุติธรรมกับฉันนะคะ คือฉันรู้อยู่แล้วอะค่ะ ว่ามันเป็นการทดสอบจิตใจอะฉันจะหยิบออกมาทำไม
ก็เพราะว่าแกคิดว่าในห้องนั้นน่ะมันไม่มีกล้องวงจรปิดไง
เอาเลยครับ ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ถึงแม้ว่าห้องนั้นจะไม่มีกล้องวงจรปิดก็จริงครับ ผมก็มีวิธีพิสูจน์ครับ ว่าใครเป็นคนหยิบทองนี้ออกมา
หมายความว่าไงคะก็ ทองมันอยู่ในกระเป๋ายายคนนี้ มันก็ต้องเป็นคนเอาไปสิคะคุณไอซ์
รบกวนคุณแบมือให้ดูหน่อยสิครับ คุณด้วยครับ
ก็ คุณไอซ์ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไป เฮ้ย มือฉันทำไม
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เพียงแค่ว่าทองเนี่ยมันเป็นทองปลอมที่ผมเพิ่งพ่นสีไป แล้วมันก็ยังไม่แห้งดีนะครับ มันก็คงไม่แปลกหรอกนะครับ ว่าสีทองอ่ะมันจะติดมือคนแรกที่หยิบมันออกมา
นี่เธอใส่ร้ายฉันจริงๆด้วยอะอยากได้งานอะก็แข่งกันที่ความสามารถสิ ไม่ใช่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้
เสียใจด้วยนะครับคุณแอน คุณไม่ผ่านการคัดเลือกเป็นสาวใช้ที่นี่ครับ เชิญออกไปจากบ้านผมได้แล้วครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งความคุณข้อหารักทรัพย์
ฉันทำขนาดนี้แล้วเนี่ยฉันยังแพ้แกอีกเหรอฮะ
ไม่นะ ถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ย เธออาจจะชนะไปแล้วก็ได้ แต่เสียใจด้วยนะ เธอพลาดเอง
ไม่ต้องมาแสดงความเสียใจกับฉันหรอกฉันไม่รับอยากพวกแกนั่นแหละ ต้องเสียใจที่ไม่รับฉันเข้าทำงาน
ยินดีด้วยนะครับ แม่บ้านคนใหม่เงินเดือน100,000ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมไว้ใจและเลือกคุณมาทำงานที่บ้านหลังนี้
ตกลงคุณรับฉันเข้ามาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันสัญญาเลยนะคะคุณไอซ์ว่าฉันเนี่ยจะตั้งใจทำงานให้สมกับเงินเดือน100,000เลยค่ะ